เอาละฮะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง iammos นะครับอาเซ่งงแล้วเซ่ว่าทำไมโทรศัพท์ผมถึงเป็นสีเทานะครับอันนี้ผมก็เปิดโหมดสีเทานะครับโหมดสีเทามีประโยชน์อย่างไรนะครับโหมดสีเทามีประโยชน์นะครับด้วยนะครับมันไม่มีสีนะครับที่ใช้พลังงานที่เยอะนะครับมันจึงสามารถที่จะใช้พลังงาน ได้ค่อนข้างนานนะครับยืดเวลาออกไปได้อีกนะครับก็เหมือนคล้ายๆกับโหมดประหยัดพลังงานนะครับก็ไม่ถึงกับขั้นโหมดประหยัดพลังงานนะครับก็มันเป็นสีขาวดำนะครับก็ประหยัดพลังงานไปในระดับหนึ่งนะครับก็วิธีการเปิดนะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเลื่อนแถบลงมานะครับคุณจะเห็นด้านบนนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ เลื่อนหาด้านซ้ายด้านขวาก็ยังไม่มีนะครับเห็นไหม เนี่ยนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับรูปเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เป็นขีดดินสอลงไปตรงนี้นะครับเป็นการ edit นะครับตั้งค่านะครับกดเข้าไปเลยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะเห็นนะครับคำว่าโหมดสีเทานะครับเรากดอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับเห็นไหม นะครับไม่ได้นะก็ต้องกดแช่นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับ ปึ๊บจากนั้นก็ปล่อยนะครับจากนั้นก็กดไปเลยนะครับ อันนี้ของผมเนี่ย ได้ทำการ ใช้โหมดสีเทาอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะปิดโหมดสีเทานะ โอเคกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะมีสีสันนะครับ ประหยัดพลังงานได้ดีมากๆนะครับโหมดสีเทานะครับเดี๋ยวผมเปิดโหมดสีเทาก็กลายเป็นสีเทานะครับเป็นสีขาวดำนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาเข้านอนฟีเจอร์พักผ่อนเพื่อหยุดการแจ้งเตือนของโทรศัพท์หลีกเลี่ยงการรบกวนเวลานอนหลับนะครับประโยชน์ของมันนะครับถัดไปนะครับ ตั้งตัวช่วยเหลือเวลาเข้านอนนะครับเมื่อโหมดพักผ่อนเริ่มทำงานสีเทาจะเริ่ม ให้หน้าจอไม่มีสีนะครับเหมือนเวลาเราเล่นมือถือนั่นแหละนะครับก็เล่นเวลาตอนที่เราจะนอนนะครับก็เช็คอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับเวลาเรามี สีสันนะครับมันจะทำให้เรานะครับไม่ค่อยที่จะง่วงนอนนะครับแล้วก็มีสีทำร้ายสายตานะครับมีแสงสีฟ้านะครับกดปิดไปเลยกลายเป็นสีเทานะครับก็ทำให้ถนอมสายตามากขึ้นนะครับ หลีกเลี่ยงการรบกวนโหมดห้ามรบกวนเปลี่ยน จะปิดเสียงเพื่อการไม่ให้คุณต้องตื่นเพราะเวลา สายเรียกเข้านะครับก็ สรุปง่ายๆนะครับโหมดนี้นะครับก็ ปิดการแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับเวลาเรานอนหลับนะครับจะมีเสียงไลน์เสียงเฟซเสียง อะไรต่างๆนะครับที่มีการแจ้งเตือนมันจะปิดนะครับ ปึ๊บต่อไปนะครับพักผ่อนให้เต็มที่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ใกล้จะทิ้งท้ายใกล้จะจบแล้วแหละนะครับ ก็เวลา 7 นาฬิกานะครับตื่นพร้อมวันใหม่โหมดพักผ่อนสิ้นสุดโทรศัพท์จะกลับมาทำงานตามปกติ นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเสร็จสิ้นนะครับการนำเสนอนะฮะอันนี้ก็จะมีการบอกเวลานะครับว่าเราต้องการที่จะ ให้โหมดพักผ่อนเนี่ยอยู่ถึง วันไหนเวลาไหนนะครับโหมดสีเทานะครับห้ามรบกวนก็มีด้วยนะครับเห็นไหม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับวันพุธวันพฤหัสอะไรแล้วก็ติ๊กไปนะครับอันนี้มันเป็นโหมดสีเทาอยู่นะครับผมไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสิ้นสุดอะไรมันก็มีเวลาบอกอยู่นะครับด้านนอกก็จะเป็นเวลา FM AM นะครับด้านในก็จะเป็น0นาฬิกาถึง24นาฬิกาอะไรประมาณนี้นะครับโอเค ผมจะยกเลิกไปนะครับเพราะว่าผมเปิด การแจ้งเตือนตลอดเวลาเลยนะครับ ผมจะปิดโหมดพักผ่อนนะครับโหมดสีเทา นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดสีเทาที่เราเวลาเราพักผ่อนนะครับเวลาเราจะนอนหรือยังไงนะมันจะปรับเป็นอัตโนมัติเลยนะครับไม่ให้มีสีนะครับโอเค ถนอมสายตาก็ดีเหมือนกันนะครับผมจะใช้โหมดถนอมสายตามากๆดีมากๆนะครับถ้าเปิดโหมดไม่ได้ถนอมสายตานะครับมันจะมีแสงสีฟ้าค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเปิดโหมดถนอมสายตามันตัดแสงสีฟ้าออกไปมันจะกลายเป็นสีเหลืองๆนิดนึงนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดคิดว่ามีประโยชน์อย่างนี้ยังไงก็สามารถที่จะกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็มีอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรต่างๆก็สามารถจะคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับโอเคก็ตี 2แล้วนะครับก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับที่ขอมานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ